สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปสู่การเดินทางสุดพิเศษ ณ ทวีปที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน ศิลปะที่งดงาม และความหลากหลายทางวัฒนธรรม อย่างทวีปยุโรปกันค่ะ ภูมิประเทศของทวีปยุโรปมีความหลากหลาย แบ่งเป็นสี่เขตหลักคือ
เขตหินเก่าทางตะวันตกเฉียงเหนือ เขตนี้มีเทือกเขาที่มีอายุเก่าแก่ เช่น เชอร์เลนในคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย แกรมเบียนในสกอตแลนด์ และมีชายฝั่งที่เว้าเหว่งมาก เป็นอ่าวแคบๆ มีน้ำลึกสองฝั่ง เป็นหน้าผาสูงชันเรียกว่าฟยอร์ด ซึ่งเกิดจากธารน้ำแข็งกัดเซาะ ได้แก่บริเวณชายฝั่งตกของประเทศนอร์เวย์ และแคว้นสกอตแลนด์ของสหราชอาณาจักร เขตหินเก่าทางตะวันตกเฉียงเหนือ คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการประมง เนื่องจากภูมิประเทศมีลักษณะเป็นฟยอร์ดที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางทะเล นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงกวางเรนเดียร์ในบริเวณที่หนาวเย็น ซึ่งเป็นอาชีพหลักของผู้คนที่อาศัยอยู่ในเขตภูมิอากาศแบบฟยอร์ดที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางทะเล นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงกวางเรนเดียร์ในบริเวณที่หนาวเย็น ซึ่งเป็นอาชีพหลักของผู้คนที่อาศัยอยู่ในเขตภูมิอากาศแบบทุนดรา
เขตที่ราบสูงตอนกลาง เป็นลักษณะภูมิประเทศที่อยู่ระหว่างเทือกเขาหินเก่า เกิดจากการสึกกร่อนของภูเขาสูงเป็นเวลานาน จนลดระดับลงเป็นที่ราบสูง ตัวอย่างที่สำคัญได้แก่ ที่ราบสูงเซตาในสเปน ที่ราบสูงมาซิฟซองตราในฝรั่งเศส และที่ราบสูงโบฮีเมียในเยอรมนี ผู้คนในเขตที่ราบสูงตอนกลางของยุโรปทำอาชีพหลากหลาย โดยมีทั้งภาคเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกพืชบางชนิด ภาคอุตสาหกรรม เช่น การถลุงเหล็ก การผลิตเหล็กกล้า การผลิตรถยนต์ เครื่องบิน และอุปกรณ์ไฟฟ้า และภาคบริการ เช่น การท่องเที่ยว เนื่องจากมีทัศนียภาพที่สวยงาม
เขตที่ราบสูงภาคกลางเป็นเขตที่มีความสำคัญทางด้านเกษตรกรรมมาก มีประชากรหนาแน่น ทั้งนี้เพราะการคมนาคมขนส่งสะดวก มีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย ได้แก่ ไรน์ เอลเบอ รัวร์ ซีน เป็นต้น บริเวณชายฝั่งทะเลบอลติกทางตอนใต้ของนอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ เป็นหินเปลือกโลกที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด เรียกว่าบอลติกชิลดา ประชากรในเขตที่ราบภาคกลางยุโรปส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการคมนาคมขนส่ง เนื่องจากเป็นเขตที่มีความสำคัญทางด้านเกษตรกรรมสูง เนื่องจากมีที่ราบกว้างใหญ่และแม่น้ำหลากสาย และเป็นแหล่งอุตสาหกรรมสำคัญที่มีทรัพยากรอย่างถ่านหิน ในเขตภูเขาหินทางใต้ ผู้คนมักประกอบอา เพราะเพิ่งเกิดเมื่อประมาณ 30 ถึง 20 ล้านปีก่อน และเปลือกโลกยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟบ่อยครั้ง อาชีพเกษตรกรรม เช่น การทำสวนผลไม้ และการทำป่าไม้ นอกจากนี้ยังมีอุตสาหกรรมในครัวเรือน เช่น การปั้นถ้วยชามและการแกะสลัก รวมถึงอาชีพการประมงและการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นอาชีพที่สำคัญเนื่องจากมีภูมิประเทศติดชายฝั่งทะเล และมีภูเขาหินปูน ซึ่งเป็นเทือกเขาที่มีความสูงกว่าเทือกเขาหินเก่า
ประเทศในทวีปยุโรป ทวีปยุโรปมีทั้งหมด 44 ประเทศ แบ่งเป็น 4 ภูมิภาค ยุโรปเหนือ เดนมาร์ก เมืองหลวงโคเปนเฮเกน เอสโตเนีย เมืองหลวงทาลลินน์ ฟินแลนด์ เมืองหลวงเฮลซิงกิ ไอซ์แลนด์ เมืองหลวงเรคยาวิก ไอร์แลนด์ เมืองหลวงดับลิน ลัตเวีย เมืองหลวงรีกา ลิทัวเนีย เมืองหลวงวิลนีอุส นอร์เวย์ เมืองหลวงออสโล สวีเดน เมืองหลวงสตอกโฮล์ม สหราชอาณาจักร เมืองหลวงลอนดอน ยุโรปตะวันตก ออสเตรีย เมืองหลวงเวียนนา เบลเยียม เมืองหลวงบรัสเซลส์ ลิกเตนสไตน์ เมืองหลวงวาดุซ ลักเซมเบิร์ก เมืองหลวงลักเซมเบิร์กซิตี้ โมนาโก เมืองหลวงโมนาโก เนเธอร์แลนด์ เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัม สวิตเซอร์แลนด์ เมืองหลวงที่เบิร์น ยุโรปใต้ อิตาลี เมืองหลวงโรม แอลเบเนีย เมืองหลวงติรานา อันดอร์รา เมืองหลวงอันดอร์ราลาเวลลา แอลเบเนียและเฮอร์เซโกวีนา เมืองหลวงซาราเยโว กรีซ เมืองหลวงเอเธนส์ มอลตา เมืองหลวงวาเลตตา มอนเตเนโกร เมืองหลวงพอดกอริชา โปรตุเกส เมืองหลวงลิสบอน ซานมาริโน เมืองหลวงซานมาริโน เซอร์เบีย เมืองหลวงเบลเกรด สโลวีเนีย เมืองหลวงลูบลิยานา สเปน เมืองหลวงมาดริด นครรัฐวาติกัน เมืองหลวงวาติกันซิตี้ ยุโรปตะวันออก โปแลนด์ เมืองหลวงวอร์ซอ สาธารณรัฐเช็ก เมืองหลวงปราก สโลวาเกีย เมืองหลวงบราติสลาวา ฮังการี เมืองหลวงบูดาเปสต์ โรมาเนีย เมืองหลวงบูคาเรสต์ บัลแกเรีย เมืองหลวงโซเฟีย เบลารุส เมืองหลวงมินสก์ มอลโดวา เมืองหลวง คิชีเนา รัสเซีย เมืองหลวงมอสโก จอร์เจีย เมืองหลวง ทบิลิซี อาร์เมเนีย เมืองหลวง เยเรวาน อาเซอร์ไบจาน เมืองหลวง บากู
วิถีชีวิตของชาวยุโรป คนยุโรปให้ความสำคัญกับสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว ใช้เวลาว่างพักผ่อนกับครอบครัวและทำกิจกรรมกลางแจ้ง เมืองส่วนใหญ่มีสวนและพื้นที่สีเขียวมาก พวกเขาใส่ใจคุณภาพอาหารและใช้เวลามื้ออาหารอย่างผ่อนคลาย ผู้คนเคารพกฎระเบียบและความเป็นส่วนตัว การเดินทางมักใช้ขนส่งสาธารณะ
วัฒนธรรมของยุโรป วัฒนธรรมยุโรปเน้นเสรีภาพและการเคารพกฎระเบียบ ให้ความสำคัญกับศิลปะ ดนตรี อาหาร และประเพณีต่างๆ เช่น คริสต์มาส และอีสเตอร์ ผู้คนมักใช้เหตุผลในการคิดวิเคราะห์ และให้ความสำคัญกับการศึกษา การอ่าน รวมถึงการท่องเที่ยวเพื่อเปิดโลกทัศน์
ตัวอย่างเทศกาล เทศกาลอ็อกโทเบอร์เฟสต์ เทศกาลเบียร์ประจำปีที่ใหญ่ที่สุดในโลก จัดขึ้นที่เมืองมิวนิก ประเทศเยอรมนี ซึ่งมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1810 เพื่อเฉลิมฉลองงานอภิเษกสมรสของเจ้าชายลุดวิกกับเจ้าหญิงเทเรซา ในปัจจุบัน เทศกาลนี้ได้กลายเป็นงานฉลองวัฒนธรรมบาวาเรียนที่ดึงดูดผู้คนหลากหลายล้านจากทั่วโลกให้มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง ตัวอย่างเทศกาลต่อไป เทศกาลปามะเขือเทศ เทศกาลปามะเขือเทศที่จัดขึ้นทุกปีที่เมืองบูโย ประเทศสเปน โดยที่ผู้คนจะปามะเขือเทศสุกให้กันในช่วงเวลาที่กำหนด เทศกาลนี้มีชื่อเสียงไปทั่วโลก และดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้มาเข้าร่วม ด้านอาหาร อาหารในทวีปยุโรปมีความหลากหลายมาก ตั้งแต่สเต็กและอาหารจานใหญ่ของเยอรมนี ไปจนถึงพิซซ่าและพาสต้าของอิตาลี รวมถึงอาหารทะเล ขนมอบ และอาหารที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นของแต่ละประเทศ เช่น ฟิชแอนด์ชิปส์จากประเทศอังกฤษ กอร์ดองเลอจากฝรั่งเศส และสตรูเดิลจากออสเตรีย